สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายน คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ก่อนอ่านดวงสิ่งสำคัญที่ต้องทำคือต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย บางคอมเมนต์นี่รู้เลยนะว่ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ชื่นใจมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะเราเห็นแต่ดาวจรเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย แล้วเราย้ำหลายครั้งมากว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากแล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สำหรับผู้ที่อยากทราบว่าพื้นดวงเดิมอ่านอย่างไร ท้ายคลิปเราขึ้นวิดีโอสำหรับการดูพื้นดวงเดิมให้แล้วนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาจนถึง สิบสี่ มิถุนาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวางลัคอยู่ที่พฤษภอันนี้จะดูได้ตรงกว่า เดือนนี้คุณมีมฤตยูยังคงกุมลัคอยู่ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมักจะมีการเดินทางอยู่บ่อยๆ ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่คิดอะไรแปลกๆ ใจร้อน ระวังทรัพย์สินเงินทองจะเสียหาย อังคารเจ้าเรือนวินาศมากุมลัคเนี่ยทำให้คุณมีเรื่องจุกจิกวุ่นวาย มีเรื่องให้ปวดหัว คือมีเรื่องต้องคิดเยอะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง อังคารจรร่วมมฤตยูด้านดีของดาวคู่นี้นะ คุณจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมุมานะเอาจริงเอาจัง เอาการเอางานขยันเป็นพิเศษ เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ว่าดาวคู่นี้เขาเป็นดาวคู่อุบัติเหตุด้วย เพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ถนนนะ ระวังนิดนึง เจ็บเนื้อเจ็บตัว อย่าประมาท มีสติในทุกการกระทำแล้วคุณก็จะรอดปลอดภัย เตือนนิดนึง อย่าไปค้ำประกันใคร อย่าให้ใครยืมเงินนะ มีโอกาสที่คุณจะเดือดร้อน วันที่สองกันยาดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะเข้าภพพันธุ ทำให้คุณก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบนะ ภาระเยอะ อาจจะต้องเข้าไปจัดการในเรื่องของทรัพย์สินบ้านช่อง ศุกร์อีกเรือนเป็นเจ้าเรือนอริ ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือว่าคุณอาจจะต้องรับธุรกิจการงานต่อมาจากครอบครัว บางคนก็คิดถึงความมั่นคงของชีวิตนะ อาจจะมีการวางแผนวางโครงงานบางอย่างให้กับชีวิตคุณ หรือมองหาการลงทุนที่จะสร้างรายได้ระยะยาวให้ วันที่ สิบเจ็ด กันยา ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนพันธุเข้าภพปุตตะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่ รถใหม่ คุณที่คิดจะซื้อขายที่ดินอสังหาหรือว่ายานพาหนะจะได้รับผลดี หรือว่าญาติพี่น้องให้โชคให้ลาภ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่ Knight of Cup คุณจะสังเกตลักษณะการเดินของม้านะ ชิลมากเลย ค่อยๆก้าวเท้า บ่งบอกว่าสถานการณ์โดยรวมของคุณก็ยังมีความสบายอกสบายใจนะ ถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของอารมณ์ความรู้สึก คุณก็ใช้ความพอใจใช้ความรู้สึกของคุณนำทางคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณวางเอาไว้ ในด้านการงาน ราหูดาวการงานอยู่ในภพวินาศ คุณที่ทำงานอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง งานที่ไม่เปิดเผย งานที่ต้องทำในที่ปกปิดเฉพาะ เช่นในห้องแลบ ห้องทดลอง งานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ งานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรืองานที่ใช้วินาศ เช่นพวกทุบตึกทุบสะพาน อันนี้ถือว่าถูกกับดวงนะ ถ้าไม่ใช่ดาวการงานที่อยู่ในภพวินาศทำให้คุณจะมีปัญหาจุกจิกวุ่นวาย ในเรื่องงานแล้วอังคารเจ้าเรือนมากุมรักอะ ตัวคุณต้องเป็นคนเข้าไปแก้ปัญหา ระวังจะมีปัญหากับเพื่อนต่างเพื่อนต่างเพศที่จะนำความยุ่งยากความเดือดร้อนมาให้ คุณที่ทำงานประจำผู้ใหญ่ยังเมตตาสนับสนุนคุณอยู่นะ แต่ว่าโลโปรไฟล์นิดนึงอยู่เงียบๆทำตัวสงบสงบ อย่าทำอะไรที่แหกกฎแหกระเบียบนะ โดนแน่นอน ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบนี้ดีมากนะ เหมือนกับคุณทำงานน้อยแต่คุณจะได้ผลตอบแทนเยอะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคเรื่องงาน คุณที่หางานอยู่มีโอกาสได้งานนะ คุณที่ทำธุรกิจการค้าการขายกำลังมีการเจรจามีความสำเร็จดี คุณจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ เรียกว่าเดือนนี้คุณที่ทำธุรกิจนะ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีทีเดียวได้กำไรเยอะมาก ในด้านการเงินวันที่สองกันยาดาวพุธดาวการเงินเดินถอยหลังกลับภพพันธุ เอาเรื่องได้เงินก่อนเนาะฟังแล้วชื่นใจ คุณจะได้เงินจากการแก้ปัญหาเพราะตัวคุณเป็นอริด้วย คือคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าหรือเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้เงินนะ หรือได้เงินจากการขายทรัพย์สินได้เงินจากการลงทุน ดาวพุธอีกเรือนหนึ่งเป็นดาวปุตตะเรียกว่าเป็นดาวโชคลาภอยู่ในภพพันธุ คุณจะมีโชคจากอสังหานะ จะมีทรัพย์สินเพิ่ม มีโชคจากบ้านจากรถ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบเสี่ยงนะ ก็เลขบ้านเลขรถจัดไป บางคนก็อาจจะเปิดกิจการร้านค้าใหม่ ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ คุณจะมีโชคจากการเสี่ยงค่อนข้างชัดนะ ในเดือนนี้มีโอกาสดีทางด้านการเงิน มีช่องทางการหาเงินใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณมีรายได้เพิ่ม พฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะก็ยังเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ แม้ว่าดาวจะ พักองศานะ อาจจะทำให้การเงินที่คุณรอคอยอยู่อาจจะเนิ่นนานช้าออกไป แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่พฤหัสยังคงให้คุณ เพราะฉะนั้นในเรื่องลาภผลรายได้ของพฤษภเดือนนี้คุณก็ยังมีเข้ามานะ ผู้ใหญ่ยังสนับสนุน คุณที่มีปัญหาด้านการเงินคุณก็จะได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เอาในด้านของรายจ่าย หาได้ไม่มีปัญหานะ แต่ว่ารายจ่ายจะค่อนข้างมีเยอะอยู่พอสมควร คุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนขยายธุรกิจการงาน หรือต้องใช้เงินไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถจัดการในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆ บางคนก็ซื้อบ้านนะ ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถเพิ่ม แต่อันนี้เป็นการลงทุนนะ เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณ บางคนก็อาจจะมีการริเริ่มลงทุนกับญาติพี่น้อง หรือคุณต้องไปสนับสนุนเงินทองให้กับคนในครอบครัวของคุณ ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่เก้าดาบ หน้าไพ่ดูแล้วค่อนข้างวิตกกังวลนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว แต่เอาเข้าจริงๆในเรื่องการเงินของคุณเดือนนี้ยังดีอยู่ สิ่งที่คุณกังวลคือบางทีคุณก็สร้างความกลัวขึ้นมาในจิตใจ กลัวเงินไม่พอใช้เรียกว่าวิตกกังวลไปล่วงหน้า บางทีก็เกินเหตุเกินการ หรือบางคนเนี่ยเครียดจริงแต่เครียดคือคุณรอเงิน เงินที่ลูกค้านัดว่าจะให้แล้วก็ยังไม่ได้สักทีเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอย่างเงี้ย เงินเนาะใครก็อยากได้เอาเข้ามาอุ่นๆใจไว้ในกระเป๋าไว้ก่อนพอเลื่อนแล้วเลื่อนอีกบางทีคุณก็เครียดก็วิตกกังวลได้เหมือนกันนะแต่ว่าเงินเดี๋ยวก็ได้นะ ในเรื่องของความรักดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองกลุ่มรักอยู่ดาวเป็นทั้งประและราชาโชค คุณที่มีคนรักมีครอบครัวแล้วไม่มีอะไร ร้ายแรงมากมายเพียงแต่ระวังเรื่องของอารมณ์นะใจร้อนบางทีคำพูดหงุดหงิดกระทบกระทั่งกันได้เหมือนกัน แล้วก็ระวังนิดนึงนะด้วยความที่อารมณ์ร้อนเดี๋ยวเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคุณที่อยากมีเจ้าตัวน้อยๆมีโอกาสที่จะสมใจส่วนคนโสดดาวคนรักคู่ครองทับตัวมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้เพราะมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยคุณอาจจะเจอกันโดยบังเอิญเจอกันแบบไม่ตั้งใจหรือมีผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันก็ได้ทีนี้ช่วงนี้พอดาวเป็นประเนี่ยหรือดาวเป็นราชาโชคมันทำให้คุณมีคู่ง่ายนะดูดีๆดาวเป็นประต้องระวังคู่ของคนอื่นแต่ถ้าคุณใจเย็นๆค่อยๆศึกษาดูใจกันไปมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ดีมากเลยโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะ ถ้วยเป็นเรื่องของอารมณ์ของความรู้สึกคุณอาจจะแอบชอบใครอยู่หรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอคนถูกใจแล้วก็สามารถที่จะคบหาดูใจกันต่อไปได้ส่วนคนที่คบกันมานานแล้วนะถึงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะมีการพูดคุยตกลงกันอาจจะเริ่มต้น ใช้ชีวิตร่วมกันนะนี่คือภาพรวมของชาวพฤษภในเดือนกันยายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า